เอา ทักทายเพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่งนะครับเราอยู่กันที่สนามปีนังคลองเตยนะครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับ เป็นตะกร้อสองสองนะครับฝั่งหันหลังมาเป็นป๋าหยัดจุฬานะครับจับคู่กับป๋าตี ฝั่งตรงข้ามจะเป็นเจ้าโกดับเพลิงจับคู่กับเจ้าจ่อยคลองเตย ทักทายพระพงษ์เดชนาคู่สั้นครับคืนนี้เจอกันนะครับที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าวันนี้ผมทำงานนะครับป๋าพงษ์ คืนนี้เจอกันอีกครั้งหนึ่งที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามนะครับในเหลี่ยมสูงวัยโอเคนะครับระหว่างค่ายคู่สร้างอลูมิเนียมนะครับเจอกับค่าย ซี อี โอ นะครับคืนนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สามต่อศูนย์ป๋าตีเปิด เอาไปเรียบร้อย โอ้โหจัดไปครับปักทักทายป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างผู้จำหน่ายสีวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างย่านประชาอุทิศทุ่งคุนะครับใครสนใจติดต่อได้นะครับ แถวย่านประชาอุทิศทุ่งคุลาดบูรณะพระประแดงพระสมุทรเจดีย์นะครับติดต่อได้นะครับ ทักทายคุณ กุญชรนะครับ นาราชัดเจนครับศูนย์ต่อ เอานะครับเจ้าจอยมองมาป๋าหยัดเปิดหัวป๋าหยัดยกเข้าไปป๋าตีมองไปข้างหลังเจ้าโกเปิด เอายกมาเจ้าจอยมองยอดป๋าหยัดเปิดได้เอายกเข้าไปป๋าตีมองไปเจ้าโกดับเพลิงป๋าว่าไง ไม่ได้นะครับยกล้นหลังเท้าไม่ได้นะครับยกล้นแปรได้ลูกสองเท่านั้นนะครับ ใช่ครับคืนนี้นะครับ ศึกผู้สูงวัยนะครับป๋าพงคู่สร้างป๋าวาดเอกมัย ป๋าเตี้ยพระรามสามนะครับ จับคู่ฮอตเจอกับค่าย ซี อี โอ นะครับคืนนี้อยู่ที่สนามพุทธบูชาสามสิบเก้า คืนนี้เจอกันแน่นอนครับในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับเราไลฟ์สดผ่านเพจนะครับ สามต่อหนึ่งนะครับ เอาเสือมาป๋าตีเปิดดึงป๋าหยัดยกเข้าไปป๋าตีมองไปเจ้าโกเปิดหลังเท้าเอายกเจ้าจ่อยว่าไงมองมาป๋าหยัดเปิด เอายกเข้าไปไหมป๋าตีว่าไงมองยอดเจ้าโกเปิดหลังเท้าเอายกเข้าไปเจ้าจ่อยมองมาป๋าหยัดเปิดเอายกเข้าไปป๋าตี เอายกล้นเอาแล้วเจ้าจ่อยว่าไงมองมาเรียบร้อยโอ้ย ทักทายเพื่อนสมาชิกทั้งสี่สิบเอ็ดท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามปีนังคลองเตยนะครับ ในเหลี่ยมข้ามหัวนะครับ สี่ต่อหนึ่งครับเจ้าจ่อยคลองเตยเสิร์ฟมาป๋าตีเปิดหัวป๋าหยัดยกเข้าไปเอายกล้นเจ้าจ่อยเปิดเองโอ้ยกเข้ามาเจ้าจ่อยปักเรียบร้อย เอาแล้วแต้มไหลแล้วครับเป็นห้าหนึ่งแล้วครับตอนนี้ จ่อยคลองเตยหรือจ่อยปลาร้านะครับเป็นพ่อค้าขายปลาร้าในคลองเตยนะครับเอาเปิดหนึ่ง ยกเข้ามา เอายกล้นเอา ถือว่าเป็นสีสันย่านคลองเตยนะครับแถวตลาดปีนังคลองเตยนะครับ วันเสาร์อาทิตย์เจอกันที่สนามปีนังคลองเตยนะครับผู้ใช้แรงงานเอาเสือไปเจ้าจ่อยเปิดหัวเจ้าโกยกเข้ามาเจ้าจ่อยอ้าปากมองบางหลังเรียบร้อย ทักทายทั้งสี่สี่ท่านนะครับเราอยู่ในเพจตะกร้อไฮไลท์มันๆนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงเดชนาคู่สร้าง เอาเจ้ากระติบน้อย อยากได้ของฝากเอาคืนนี้จัดให้ครับรอที่สนามพุทธบูชา เฮียกี้ลีรับ เอฟ ซี ป๋าตีสู้ๆครับเอา เอฟ ซี ป๋าตีมาแล้วเฮียกี้ลีรับ เอฟ ซี ป๋าตีเจ้าจ่อยเปิดหัวเจ้าโกดับเพลิงยกเข้าไปเจ้าจ่อยมงยอดโอ้เรียบร้อยแล้วครับป๋าหยัดเข้าไม่ทัน ทักทายกระติบน้อยพระรามสองทักทายป๋าพงแล้วก็เฮียกี้ลีรับด้วยนะครับ ป๋าพงเดชนาคู่สร้างนะครับผู้สนับสนุนนะครับ เอาเสิร์ฟมาป๋าตีเปิดหัว ป๋าหยัดยกเข้าไปเอาป๋าตีมง เจ้าโกยกเข้ามาเจ้าจ่อยมงยอดเอาป๋า ยกเข้าไปหน่อยป๋าตีว่าไงมงยอดเหมือนกันเอาเปิด เอายกเจ้าจ่อยมงมาข้างหลังมงออกนะครับโอ้โห เอาเสือไปเปิดหนึ่งเจ้าโกยกเข้าไปเจ้าจ่อยมงยอดป๋าตีเปิดหลังเท้าป๋าหยัดยกเข้าป่าเข้าดงโอ้โห ทักทายเจ้าบังสุรินนะครับผู้จำหน่ายข้าวหอมมะลิครับนำส่งถึงสนามตะกร้อโดยตรงนะครับเป็นข้าวหอมมะลิจากจังหวัดสุรินทร์โดยตรงนะครับโดยบังสุรินนะครับ หุงขึ้นหม้อนะครับ เป็นข้าวมาจากทางภาคอีสานโดยตรงครับไม่ผ่านพ่อค้าคนกลาง ใครสนใจติดต่อได้นะครับที่ บังสุรินนะครับ ห้าต่อหนึ่งเอาเสิร์ฟมาป๋าตีเปิดป๋าหยัดยกเข้าไปป๋าตีมงไปเจ้าจ่อยเปิดหัวเจ้าโกยกเข้ามาเจ้าจ่อยแปรกลับมาเอาป๋าตีแปรกลับไป เจ้าโกเจ้าโกยกเข้ามาเจ้าจอยเอายกล้นป๋าหยัดว่าไงป๋าหยัดยกเข้าไปเอายกล้นเหมือนกันเอาแล้วเจ้าโกยกเข้าไปเจ้าจอยมงมาป๋าหยัดเปิดหัวเอายกเข้าไปป๋าตีมงไปติดหัวเจ้าโกเจ้าโกยกเข้ามาเจ้าจอยมงหยอดป๋าเอาป๋าหยัดยกเข้าไปไหมเอายกล้นเอายกล้นเอาเอายกล้นเอาเอาล้นไปล้นล้นมาเอาเอามงไปเรียบร้อยไหมยังอยู่เจ้าโกยกเข้ามาไหมเจ้าจอยมงมายังอยู่เอาเอาเอาป๋าตีมงไปโอ้โหมงใส่เน็ตโอ้โห ครับเจ้าจอยกับเจ้าโกดับเพลิงแต้มยังนำอยู่นะครับ หกต่อหนึ่งนะครับเจ้าจอยเสิร์ฟมาป๋าตีเปิดหัวเอาป๋าหยัดยกเข้าไปยกเข้าป่าเข้าดงออก เอาแล้วหนามไหลแล้วครับตอนนี้แต้มไหลแล้วครับฝั่งเจ้าโกดับเพลิงกับเจ้าจ่อยคลองเตยนะครับเจ็ดต่อหนึ่ง เอาเสิร์ฟมา ป๋าตีเปิดหัวป๋าหยัดยกเข้าไปเอาป๋าตีว่าไงมองไปเอาเรียบร้อย หนึ่งต่อเจ็ด เอาเสิร์ฟไป เอาโอ้เสิร์ฟทัดเน็ตดีด้วยครับป๋าตีเอาแล้วครับแต้มที่สองมานะครับ สองต่อเจ็ดเอาเสิร์ฟไปเปิดหนึ่งเอาเจ้าโกดับเพลิงขาตายแล้วครับตอนนี้เอาแล้ว ป๋าตีเสิร์ฟเป็นแต้มสองแต้มติดนะครับตอนนี้ ตักถ่ายทั้งหกสิบห้าท่านนะครับ สามต่อเจ็ด เอาเสิร์ฟไปเจ้าจอยเปิดเจ้าโกยกเข้ามาเจ้าจอยมองมาเรียบร้อย วันนี้คนเยอะนะครับที่สนามปีนังคลองเตย มีเจ้าชิดกับน้องป้ายนะครับมารอเตะอยู่นะครับ แล้วก็ป๋า ชัยยามาจากพัฒนาการสามสิบสองมาเยี่ยมเยียนสนามปีนังคลองเตย ป๋าตีมองไปเอาเปิด เอายกเจ้าจ่อยว่าไงมองมาป๋าหยัดเปิดเอาเอาวิ่งวิ่งวิ่งโอ้โห กล้องไม่ถ่ายเต็มสนามนะลูกพี่มุมมันแค่นี้ครับเดี๋ยวขยับหน่อยแป๊บหนึ่ง แปดต่อสามเอาเสิร์ฟมาป๋าหยัดเปิด เอายก เอามวงไปเรียบร้อยไหมมาหมวงมาเรียบร้อยเดี๋ยวผมขยับกล้องให้ใหม่นะครับป๋าป๋ายาว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมขยับกล้องก่อน อ่า ภาพภาพเต็มสนามยังครับอ่านะครับ มุมได้ยังครับพี่พี่ยาวพี่ยาวนะครับพี่ยาวคนทุกที่นะครับแจ้งด้วยนะครับมุมได้ยังครับ เอามงยอดไปโอ้โหเจ้าโกขาตายเอาแล้วครับตอนนี้ แต้มถือว่าห่างนะครับทางค่ายจุฬานะครับป๋าหยัดกับป๋าตี แต้มตามอยู่นะครับสามต่อเก้า เอาเสือไปเจ้าโกเปิดเอายกเจ้าจอยมงยอดป๋าตีเปิดหนึ่ง ยกเข้าไปป๋าตีมงยอดเจ้าโกยก เจ้าจอยเอายกล้น ป๋าหยัดยกเข้าไปใหม่เอายกล้นอีกเอาแล้ว อยู่ที่เจ้าจอยปักเขาให้ใส่เน็ตโอ้โห ทักทายทั้งห้าสิบสี่ท่านนะครับ สี่ต่อเก้านะครับ เอาเจ้าโกเจ้าโกเจ้าโกยกเข้ามาเจ้าจอยมงมาป๋าหยัดเปิดเข่าป๋าตีมงยอดโอ้โหเอาแล้วครับเจ้าจอยว่าไงมงมาข้างหลังโดนแง่งโอ้โหป๋าตีมงยอดเจ้าโกเปิดเจ้าจอยแปะมาเอาป๋าหยัดป๋าหยัดเอาเอามงไปเรียบร้อย โอ้โห ห้าต่อเก้าเอาเจ้าจอยเปิดโอ้โหเอาแล้วป๋าตีเสิร์ฟเป็นแต้มแล้วครับตอนนี้เป็นหกเก้าแล้วครับไล่มาแล้วครับตอนนี้ หกต่อเก้า เอา โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ไล่มาเจ็ดต่อเก้าแล้วครับ คือสนามสนามปีนังมันบังคับครับเพราะว่ากล้องมันอยู่ข้างหลังมันมีต้องเดินอยู่ข้างหน้าอย่างเดียวครับอ่า เจ้ามงเอาแล้ว เจ้าจ่อยแต้มนำไม่ห่างนะครับ เจ็ดต่อสองต่อสามครับตอนนี้โอ้โห ทางป๋าหยัดกับป๋าตีไล่มาเป็นแปดต่อเก้าแล้วครับ เปิดหนึ่งเอายก เอามงมาป๋าตีเปิดหนึ่งเอายกป๋าตีมงไปเจ้าจ่อยเปิด เอายกเจ้าจ่อยมงมาเรียบร้อยไหมยังอยู่ป๋าหยัดยกเข้าไปใหม่ป๋าตีมงไปเจ้าจ่อยเปิด เจ้าต้นถอยหน่อยเจ้าต้นถอยหน่อยเอามงมาเรียบร้อยโอ้โห เก้าต่อแปดนะครับเอาป๋าตีเปิดหลังเท้า เอาแปรกลับไปเจ้าโกเจ้าโกยกเข้ามาเจ้าจ่อยมงยอดป๋าตีเปิดป๋าหยัดยก ป๋าตีมงยอดเจ้าโกเปิดหนึ่งเอายกอยู่ที่เจ้าจ่อยมงมาเรียบร้อยไหมเรียบร้อยไหมเรียบร้อย เอาแล้วป๋าหยัดกับป๋าตีจู้ๆกันแล้วครับตอนนี้โอ้โห
ขนมครกไปไหน อ๋อคือหยอดจังไงสนะ ขายน้องครกแม่นบ่หยอด
ทักทายทั้งสี่สิบห้าท่านนะครับในตะกร้อเหลี่ยม แรกข้ามหัวระหว่างป๋าตีจุฬากับ เจ้าจ่อยคลองเตยหรือจ่อยปลานะครับ สิบต่อแปดเจ้าจ่อยเสิร์ฟมาป๋าตีเปิดหัว ป๋าหยัดยกเข้าไปเอาป๋าตีมงไปเจ้าจ่อยเปิดเข่า เอายกเข้ามาเจ้าจ่อยปักเข้าให้เรียบร้อย เอาแล้ว ทักทายทั้งสี่สิบหกท่านนะครับเราอยู่กันที่สนามปีนังคลองเตยนะครับแต่ก็เกมไม่เกม ลูกเดียวเกมนะครับ สิบเอ็ดต่อแปดเอาเสิร์ฟมาเอาป๋าตีเปิดป๋าหยัดยกเข้าไปป๋าตีมงเจ้าโกดับเพิ่งเปิดเอายกอยู่ที่เจ้าจ่อยมงมาข้างหลังโอ้โหมงออก โอ้โหลูกแต้มลูกเกมมงออกเจ้าจ่อยเอ้ย เอาละครับตอนนี้แต้มตามนะครับแปดต่อสิบเอ็ด เอาเปิด เอา เอา มองไปเอา โอ้โหเอาแล้วครับตอนนี้ไล่มาอีกหนึ่งแต้มเป็นเก้าแล้วครับ เก้าต่อสิบเอ็ดเอาเสือไปเอาเปิดหนึ่ง เจ้าโอยกเข้ามาเจ้าจ่อยมงมาข้างหลังเอาป๋าหยัดเปิดหนึ่ง เอายกเอายกล้น ยกล้นเจ้าโกยกเข้ามาเจ้าจ่อยมงไปเรียบร้อยโอ้โหโอ้โห ครับสวัสดีครับนะครับโปรไทยนะครับ
พูดออกไปนะเตะสองร้อยพอผมลงสนามเอง
เกมไม่เกมสิบเอ็ดต่อเก้า เอาเสือมาเอาป๋าหยัดโอ้ยสืบอ่อนนะครับเจ้าจ่อย เก้าต่อสิบเอ็ด เจ้าจ่อยเปิดหัวเจ้าโกยกเข้ามาเจ้าจ่อยมงมาข้างหลังป๋าหยัดเรียบร้อย คุณ กิตติศักดิ์นะครับอยู่ญี่ปุ่นชัดเจนขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจด้วยนะครับ เราอยู่กันที่สนามปีนังคลองเตย สิบเอ็ดต่อเก้าเกมไม่เกม เกมไม่เกมอยู่ที่เอายกล้นเบาเรียบร้อยเกมโอ้โหป๋าตีโมงไม่ถูกลูกนะครับ เจ้าโกดับเพลิงกับเจ้าจอยคลองเตยเอาชนะป๋าหยัดกับป๋าตีไปนะครับด้วยสกอร์สิบสองต่อเก้านะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยดูคู่ต่อไปนะครับ อ่านะครับเป็นคู่สอนรามนะครับกับป๋าชัยยาพนักงานสามสิบสองนะครับ เดี๋ยวจะไลฟ์สดต่อนะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปก่อนนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดโดยป๋าพงษ์เดชนาคู่สร้างและข้าวหอมมะลิบังสุรินนะครับสนับสนุนการไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับ